สบายดีนกดีดินกงามโอ้าสบายดีท่านเอฟซีเลยลูกสบายดีสบายดีสบายดีคุณย่าคุณยายเราดูสบายดีนะสบายดีท่านผู้ชมสบายดีคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามทางภายในและต่างประเทือกทอมมี่อ้าวเข้าสามพอลูกเนาะซิมฮาเยี่ยมยามประตูว่างเนาะ เ่ you, mm ื handed, are, busy, day, things, nah ่อนี่สจิบนมีข่าวดีมาบอกเนาะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะผู้ใหญ่ใจบุญุปบอบประส์ออกนาเนาะฝากนำจิตนำใจมาให้ตูวังเนาะประกอบสวนห้องงามไรกะให้ตูวางใส่ใจเนาะตามความเหมาะสมเนื่คอให้เป็นบ่อะสงค์องงามเนาะคือเป็นทางกใช่มาเป็นสะพานบุญแทนงพันเดนะพน อีกตัวนสาติดน้อย้องเนาะอ่ามีสองสามพอลูเขามาแมาหอแล้วเนาะนี่คือซื้อยางนี่สบายดีแถมพัสดุเลยลูกเื้อยางเื้อนื้อเยียเนื้เยียมาเลยเดินนี่ดิื้อยังลูกสบายดีนพสเลยื้อยังลูกนะพื้อแฮปปี้้องเนาะเด้เาไปเยี่ยมไปยามเดี๋ยวสิมอบพัลให้กับ เมื่อกองโตหน่อยนะพี่น้องนะเป็นกูทายโหกนะเป็นครนะนะู้ันึกวิดีโอนะมือกองเลยมื่อกองโอจูม,มือพระเดชพรุทานสักจุมาแล้วพี่น้องเอ,อ๋ยหนึ่งซับหนึ่งลาหนึ่งแท้เพื่อเป็นกำลังใจเจ้าหน้ตไปห้องดีว่ะ เนาะตัวเนาะสามแส่นี้ให้เจ้าเอาไปใส่ใจในจำเป็นเนาะซื้อปุ่มซื้อยังให้ลูกให้เต่าเนาะส่วนหาแส่นี้ให้เก็บไว้มื่อตีวามาปลุกหงายเฮือนนั้นเนาะคือเอาเสตจางสร้างมาซอยเนาะเอาตัวเก็บไว้ได้เออดูดูอ่าแล้วก็เป็นน้ำจิตน้ำใจจากไายเพิ่นที่ว่าเพิ่นโบประสงค์ออกนามเนาะ ให้ประตูครับจะให้ประตูเกายังให้เพิ่มอีแฝแเส้นอ่มพรได้ครับแล้วให้ขนบให้ครอบบกพอใจทั้เพิ่นเด้อมันอยู่มีแหงออืยได้ครับเด็กตั้งคร่นแฝงเส้นใบผ่าตูนี่แหละเลยสีั้นสินูกินแดเรื่องต่กัปใร้างคุณบางน้อยพบำทอจเด้เ สวาได้คับเบร์ตุสิ่งเล้าน้นให้ดีเนี่ยห้มันให้ดีให้เงินมาไม่ลาบอยู่นะว่างอค่เรื่องนั้นคือลูก้านแหละเพื่อนก็ได้ขอบใจเนาะสักจุดในนามสถานบุญที้งนี่เนาะก็ขอบกขอบใจทางกายเป็นเนาะที่ว่าการช่วยเหลือประตูเนาะ คือไอ้เพิ่นฝาห้าแปดเซนแปดเซนกรีดเนาะสามเซนกรีดเป็นใส่ใจสำหรับรตัวนั้นเราจะเป็นเนาะซื้ออุปกรณ์การศึกษาพาอซื้อยังกะแล้วแต่เพิ่นเราเป็นเนาะส่วนหาเซนเนาะเป็นสำทบค,คาสางังเนาะสำทบคาสางังเวลาสักึกรั้นมีแคนนองจีมาสังนองน้ำแล้วกระสังเพื่อนไอเน้เพิ่นเนาะเอาไวส้สำทบเอาไว้ใส่ใจเมือม้อนั่นเนาะหนุ่มหงอเพื่อน เพราะอดพ่อโนไซให้อายเพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะผมเจ็บจะได้ขุมไกยามีเนาะขอให้อายเพิ่อนหนอนมันยื้ยนั่นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิไปรีวิวสำหรับเพิ่นสถานที่เนาะบอเตอรว่าจะพาเาไปเบิ่งนบอลซีเพื่อนต่อไปนี่ก็สิไปเบิงบ่งนบอลที่ว่า,อาพอตู่ พันสีพุกเคลื่อนลองๆนะตอนนี้เรืองดินเหลืองดอน Nhà tháng tiềm thì lạc. Tô tư tang tang bằng tháng tháng không, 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 Mít à, ừ. tàu ừ. là si tiềm ma si công niệm cất. A lột. A mang tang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  siêu lột. lột. ประมาณ6ครับพี่น้องเนาะสำหรับเนื้อที่ละเมนเนื้อที่ละเมนเพิ่นให้ยจะคลองดินเพิ่นหมอกหายอยู่ประมาณต,ตุจันเพิ่นหมอกหายอยู่ประมาณ3คูน6ครับพี่น้องเนาะ3คูน6นบอนทีว่าตั้งแต่บอบนหนองนิวเยียร์อยู่เนาะกว่า10ประมาณหอดมองนี่เนาะ3คนนูนาะกว่า10ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ สามคูนหกเบิ่งขอบเขตบริเวณใหมนนะเพียงเนาะสังเกตสังเกตน้วกันนะกาแฟบอลหน่องนิ้วเยื้อย,ยืนกนะาแฟบอลหน่องนิ้วเยื้อย,ยืนอ,อ่าแล้วก็ย่างไปหาลูกแฮปปี้นะแสดงเรื่องวัตถุปัจจัยกันยังขาดหลายนะพี่น้องเนาะอ่อา การตกเงินเนาะกษตรบริเฮ็ดล้างญ่เนาะเฮ็ดสามคูนหกเนาะพี่น้อนๆเนาะสำนันสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะเพื่อนดได้เห็นเนาะอย่ากประกอบโซนน้ำจิตน้ำใจเนาะแบ่งปันน้ำใจให้กับประตูว่างเนาะสามารถติดต่อหาเราสักจิกได้เนาะเดี๋ยวเราสักจิกจะมาอัปเดตเนาะว่าแต่ละอย่างฮนสื่อยังไปแด่เฮ็ดยังไปแด่เกษตรมีไรหลากหลายซ้อนเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นนะวังว่า คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอหนึ่งที่อ่า,านผู้ชมให้การพ่วมือเนะออาะโปได้ซอยบปรได้ก็สามารถซอยแช่เนาะซอยคอมเมนต์เนาะซอยบอกต่อเนาะเพื่อ,อนำเอาความาเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับประตูวางนี้เพื่อให้ผู้มีอยากซอยเหลืออนะประตูวางแล้วก็นองลำแค้น เนาะพี่น้องเนาะในการสร้างเพื่อนลังใหม่ให้ข้าเจ้าเนาะเนื่องจากว่าเพื่อนลังเก่าก็คือเคาเห็นแหละเนาะเรื่องฟ้ายังกระจุบมาแล้วเนาะแต่ว่าสิ่งที่เขาเสิยดเหตุก็คือเงอนสู้ผืนเนาะเพื่อนสู้ผืนประมาณสามคูนหกเมตรเนาะแล้วมีห้องน้ำอยู่ทางในผอบเนาะแต่ขั้นตอนทวิชนั้นเนี่ยจะมีเอาดินมาทมเนาะดินมาทมนี่เราก็บ่มั่นใจว่าประมาณ ระดับ4หลดเลยะหลดหประมาณ4หาเซนเมเดียวนี่นะเนอะเดี๋ยวสัจจุลชีพำรวจตัวจริงมน,งงนเป็นอย่างนั้นว่าสีทมใ้สีทมยขั้นแทกเนาะเียวเียวอันนั้นแต่เเม้อนเอาดอนี่ก็คือสภาพเนาะเป็นยังต้องอ่าเป็นยังต้องสั่งอยู่นี่เนาะเพราะว่า ยูฮันเนาะยูฮันเนาะหนึ่งมามันจะมอขอไก่เนาะพี่น้องเนาะมอขอไก่แหละแกกินบรรยากาศขอไก่เนาะลองจินตนาการใจกันเนาะกับบอบอบอดโป่งเท่ายเนาะเนี่ยไม่ยูพีเนาะบรรยากาศยังกะโอเคเนาะบรรยากาศกป็สดชื่นเจ้าของดินเพิ่งกะเออหมอบตัวนี้ให้เนาะหมอบตัวนี้ให้ถือว่าดินตอนนี้นี้ทางอำนาจการจะตั้งพันธสีมาเฮ็ดบดบันทึกเติมเนาะก็คือ มีลายลักษณ์อักษรขักแนในการมอบระวังเจ้าของดินและก็พอตู้เนาะพอตู้กับบอสามารถที่จะขายได้นเนาะอพอตู้ก็สามารถอยู่จนหอดเส้นลูกเส้นล้านได้เนาะแต่บอสามารถขายได้เนาะทางเจ้าของดินเพิ่นกับบอสามารถเอาขึ้นเนาะทางเจ้ากับบอสามารถขายไมายความวาดินตอนนี้จะอยู่จนหอดโซลูกโซล้านของหนองลำแคนเนาะ

này, một quẩy hay không? Ô mi một quẩy. Ờ ở quẩy cho không? Lục nhắn làm khen. จีกไล่บกจีกไล่ลูกเดี๋ยวจะคล้องพันชีวเอาให้หยียบพวกเววกพื่อนใ้ตุ๊กตาบ่ลูกมาบนอย่างน,นี้มาบนอยู่า,างพี่พี่หน่อ้กำลังนอนรับมีเยีบขค้สร้างเหตุเถอลูกเอามานี้ะ นี่เยกสางบานให้กระตู้นพี่น้องเอ้ยลัางแคดแยกได้บานบรุกได้บ้านล้างไม่บ่บาดุกสบายดีท่านผุ้ชมกอนนกงามๆก็นกนกงามามแกได้บานนกงามง้สมสบายดีทานผุ้ชมเอางกนกงามๆนกงามๆสบายดีทานผุ้ชม ลำแขนอยากได้บ้านอยากได้บอเออบอกท่านผู้ส้มแม่ลูกอยากได้บ้านเหรออยากได้บ้านเออซอยลำแขน่ะเด้อเฮ้ยบอกดูซอยลำแขนแดงเออซอยลำแขนเด้อเออซอยลำแขน่ะเด้อท่านผู้ชม อันได้บ้านดีใจปะดีใจเนาะพี่น้องเนาะลำแค้งจะเบาเบอกบอกกระถอกภาไดนเนาะพี่น้องเนาะลำแค้นีนจะเป็นเด็กน้อยที่เราบ่ถอกยน่ยนว่าใหญ่มากกับทอเนาะแต่บางเราก็เราก็จื่อเืือด้วยเสือยังพู้นี่เสือยังโซเดียนิวเดียนิวเดียน้องนิวเดีย ทคนไทยเนี่ยขอฝากขอฟังอีกตื่มเนาะอ่าน,นี่เป็นโปรเจกต์กําติของสกจิจทีจะสร้างบานให้พระตูวางเนาะมาเบิรวว์อ่อส์สกิร์ตโบเกิร์ตกะก็อยากขอฝากเอฟซีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณเอื้อยเนาะทางภายในใและต่างประเทศเนาะซอยกันสนับสนุนพระตูวางเลเด้อนเนอะอาะราว่เตินสด หนองลําแขนแล้วก็ไอ้ต้นศาสตร์ประตูเนาะทีมอสสามารถประกอบนาทีเหตุงานใดเนื่องจากว่ามีลูกน้อยเนาะพี่น้องเนาะมีภาระละไปหาเบี๋ยหาเงินก็นต้องฟูทามนะแต่ว่าประตูฮัทตันเสาก็ต้องเลยไปส่งลูกขเขาเฮียนเนาะต้นซวยก็ต้องเลยไปหามากินเขาต้นแรกก็ต้องเลยครับมาเางินมาซานกน็มีความยุ่งยากนั่นแหละเนาะแต่ว่าเฮา เพื่อนลังเกลูกับผู้พังมัเมเาเลยเนาะทั้งพื้นทั้งฟ้าเนาะแต่ว่าเขาสามารถกระตุน้นหรือว่าสามารถสร้างบานลังไมให้ประตูนี้คือสิเป็นกานดีให้กับประตูอะไรก็นหนองคำแคใน,นอะนาคตเนาะอ่าชอบฉากเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งไหลหนึ่งแช่หนึ่งคอมเมนต์ comment, เนาะเพื่อให้ข่าวเรานี่อ่าไปหอดไปถึงคนที่มีจิตใจเหลื่อมใสศรัทธา นนนะะพี่้องเาสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้บ่าวสักิฟสีมาอัปเดตเนาะว่าทานได้ให้การสนับสนุนทานได้ให้การช่วยเหลือเนอกกาะก็จะเลยละเอียดจแจ้งเนาะอ้าวสำหรับนี่คลิปนี้เนาะอ่าพวกเขาขอลาทานผู้ชมก่อนเนาะอ่าขอให้ทานมีความสุขในการถับส้มคลิปวิดีโอเนาะสำหรับวันนี้ขอกล่าวครสบายดีบาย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 ,บายบายลำแค็งสบายไหมนะสบายนะิย่าบายบายได้หรอกบายบายไหมบายบายแฮปปี้บายบายได้หรอก La la